สวัสดีค่ะ ผู้โดยสารทุกท่าน รถปรับอากาศ วี ไอ พี ร่วมกับระบบไดสตาร์พร้อมให้บริการผู้โดยสารคนพิเศษทุกท่าน ได้สัมผัสความสุขตลอดการเดินทางค่ะ สวัสดีค่ะ ขอความกรุณาทุกท่านได้โปรดสละเวลารับชมในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองค่ะ วิธีการโดยสารอย่างปลอดภัย ท่านผู้โดยสารควรปฏิบัติดังนี้ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่าน กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง โดยมีวิธีการใช้งานดังนี้ค่ะ วิธีล็อกเข็มขัดนิรภัย ดึงสายเข็มขัดจากด้านข้างมาเสียบยังตัวล็อกอีกด้านหนึ่ง ให้มีเสียงดังคลิก แบบนี้นะคะ วิธีปลดล็อกเข็มขัดนิรภัย กดปุ่มสีแดงเพื่อปลดล็อก กรุณาสำรวจตำแหน่งประตูทางออกฉุกเฉินจากแผนผังดังนี้ค่ะ หรือสังเกตเครื่องหมายทางออกที่ใกล้ที่นั่งของท่านค่ะ ข้อควรปฏิบัติเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน ให้นั่งก้มศีรษะ โน้มตัวไปทางด้านหน้าให้มากที่สุด เพื่อป้องกันศีรษะ ลำคอถูกแรงกระแทก ซึ่งจะช่วยลดอาการบาดเจ็บจากเหตุฉุกเฉินได้ค่ะ และวิธีการเปิดประตูฉุกเฉินดังนี้ค่ะ ประตูทางออกฉุกเฉินด้านข้าง ดึงตัวล็อกขึ้น จากนั้นดันประตูออก ประตูทางออกฉุกเฉินด้านบน หมุนตัวล็อกตามลูกศร และดันออกให้สุดแรง ค้อนทุบกระจกและอุปกรณ์ดับเพลิงจะติดตั้งอยู่ตามตำแหน่งดังนี้ ค้อนทุบกระจกมีวิธีการใช้งานดังนี้ค่ะ ดึงค้อนทุบกระจกจากตัวยึด จากนั้นกรีดกระจกให้เป็นวงกลม และเคาะกลางวงกลมค่ะ อุปกรณ์ดับเพลิงมีวิธีการใช้งานดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดึงถังออกจากตัวล็อก สอง ดึงสลัก สาม หันสายไปยังต้นเพลิง และ สี่ บีบวาล์วเพื่อพ่นสารดับเพลิงค่ะ ตลอดการเดินทางนี้ ทางบริษัทขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกท่าน ให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ โปรดเก็บสัมภาระและสิ่งของให้เป็นระเบียบปลอดภัย ไม่กีดขวางทางเดิน โปรดงดสูบบุหรี่ งดเครื่องดื่มมึนเมา และงดสารเสพติดทุกชนิด ไม่อนุญาตให้นำวัตถุอันตราย อาวุธ สิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดติดตัวมาด้วย ไม่อนุญาตให้นำสิ่งของที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ขึ้นมายังห้องโดยสารค่ะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงติดตัวมาบนห้องโดยสาร เพื่อเป็นการไม่รบกวนผู้โดยสารข้างเคียง โปรดงดส่งเสียงดัง หากมีบุตรหลานหรือเด็กเล็กโดยสารมาด้วย ควรดูแลไม่ให้รบกวนผู้อื่นตลอดการเดินทาง ทุกครั้งที่ท่านผู้โดยสารลุกออกจากที่นั่ง กรุณานำสิ่งของมีค่าติดตัวไปด้วย ซึ่งทางบริษัทมีบริการเลือกรับชมความบันเทิงส่วนตัวผ่านหน้าจอสัมผัสที่อยู่ด้านหน้าทุกที่นั่ง ท่านสามารถเรียนรู้วิธีการใช้งานจากวิดีโอสาธิตการใช้งาน รถคันนี้มีบริการไฟส่องสว่างส่วนตัวด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทาง ท่านสามารถปรับที่นั่งได้ดังนี้ค่ะ หากท่านต้องการบริการอื่นๆ ท่านสามารถสอบถามได้จากพนักงานต้อนรับตลอดการเดินทางค่ะ ขอแจ้งให้ผู้โดยสารทุกท่านทราบว่าบนรถโดยสารคันนี้ มีการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดออนไลน์ความละเอียดสูง พร้อมระบบติดตามตำแหน่งรถและควบคุมความเร็วในการขับขี่ เพื่อความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารทุกท่านค่ะ ทางบริษัทขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีก ขอให้ท่านเพลิดเพลินด้วยระบบไดสตาร์และสะดวกสบายกับการให้บริการของเราตลอดการเดินทางค่ะ ขอบคุณค่ะ